รู้หรือไม่ว่าพระแม่คงคาที่เราศรัทธากันอยู่ คือเทพแห่งการปลดปล่อย ผู้ชำระจิตใจของมนุษย์จากความเจ็บลึก และในตำนานท่านเคยไหลอยู่บนฟากฟ้าสูงเกินเอื้อม จนพญาครุฑผู้เป็นพาหนะของพระวิษณุโบยบินขึ้น แบกม่านกรรม เปิดทางให้พลังของพระแม่ไหลสู่โลกมนุษย์ได้เป็นครั้งแรก จากวันนั้นคำขอใดที่เอ่ยถึงพระแม่พญาครุฑจะเป็นผู้พาคำขอนั้นลอยสู่ฟ้า เพื่อให้พระแม่รับฟังจากเบื้องบน ใครควรบูชาท่าน คือคนที่แบกอดีตบางอย่าง คนที่รู้สึกติดค้างในใจ และคนที่อยากเริ่มต้นใหม่อย่างสงบ วิธีมู เปิดน้ำสะอาด ยกมือขึ้นประสานใต้สายน้ำ พูดในใจว่า แม่คงคาหากน้ำนี้สัมผัสถึงท่าน ขอให้สิ่งที่ไม่ควรอยู่กับข้าไหลไปกับสายน้ำนี้ แล้วจินตนาการถึงพญาครุฑโบยบินผ่านด้านหลังศีรษะ หากจิตเชื่อมถึง คุณจะรู้สึกเย็นวาบบริเวณท้ายทอย เหมือนมีลมเบาๆพัดผ่าน บางคนเมื่อวางมือลงจากสายน้ำแล้ว รู้ทันทีว่า ใจเบาขึ้น โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร